ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เริ่มต้นสัปดาห์พวกเราที่คุยแซ่บโชว์วันนี้พีเคและบูมอยู่ที่นี่นะคุณผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวที่เรียกว่าดราม่าระอุอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วคือซึ่งหลายคนเนี่ยที่ใครที่แบบว่ามี Account TikTok นะ แล้วก็ได้ดูไลฟ์ที่เรียกได้ว่าเป็นไลฟ์อันแบบว่าเออเขาเรียกว่าดุเดือดเนาะ
อ่าใช่
หมายถึงว่าเป็นการพาดพิงกันนะคะกับอดีตภรรยาของพี่หนุ่ม ศรรามนั่นเอง คือมีการแบบว่าไลฟ์แล้วก็พาดพิงถึงการตรวจ ATK เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาเคยบอกว่าถ้าสมมุติว่าเอ่ออดีตภรรยาเนี่ยจะมาเจอลูกต้องมีการตรวจ
อืม
ATK ก่อนส่งผลการตรวจเพราะว่าเดือนนึงเนี่ยจะให้เจอลูกได้สองครั้ง
จริงจริง อ่า
แล้วก็ต้องมีการตรวจ ATK เนี่ยส่งมาก่อนทุกครั้งที่จะมารับลูกจะไปเจอลูกแล้วก็ยังไม่อนุญาตให้ลูกเนี่ยออกไปข้างนอก
อืม และเขาก็มีการโพสต์รูป ATK ใน ไอ จี Story ด้วยคำบรรยายที่เผ็ดร้อนเหมือนกับสื่อถึงใครสักคนแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ
ค่ะ
ในฐานะของพิธีกรคุยแซ่บShow ขอเป็นกลาง
ค่ะ
ผมเปิดโอกาสให้ณตอนนี้ให้คุณหนุ่มเล่าเองนะคุณหนุ่มศรรามอยู่ในวิดีโอคอลกันแล้วคุณหนุ่มสวัสดี
สวัสดีครับพี่พีเคพี่บูมครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่
สวัสดีคุณหนุ่มอ่ะ
ม
สวัสดีครับ
คุณหนุ่ม เล่าให้ฟังซิมันไอเรื่องของ ATK อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ่อเรื่องของ ATK ครับเกิดขึ้นเมื่อวันเมื่อวันเสาร์ครับก็อย่างที่พี่พีเคกับพี่บูมเกริ่นมาแล้วนะครับว่าผมให้เอ่อคุณแม่เขาเนี่ยมาเจอน้องวีจิเดือนละสองครั้งแต่ให้ส่งผลตรวจ
อืม
ATK มาก่อนทุกครั้ง ซึ่งเมื่อวันเสาร์เนี่ยเขาผมก็ถาม คือพี่เลี้ยงก็ต้องพาวีจิไปเจอคุณแม่เขา
อืม
ก็ถามเรื่องผลตรวจ ATK เขาก็ส่งเสียงส่งเป็น voice voice mail มาในเครื่องของพี่เลี้ยงนะครับว่า คือ คือทำไมทำไมต้องมาวุ่นวายกับเรื่อง ATK
อืม
ถ้าเกิดว่าเอ่อต้องตรวจ ATK แล้วทีตัวเองอ่ะคือหมายความตัวเองคือผมอ่ะว่าทำไมผมเวลาผมไปทำงานที่อื่นอ่ะผมตรวจตรวจ ATK บ้างหรือเปล่า
อืม
ผมไปออกกอง YouTube ของผมเนี่ยผมตรวจ ATK หรือเปล่า
อืม
ผมก็ต้องเรียนแบบนี้ว่า พี่เลี้ยงผมเนี่ยกับผมแล้วตอนนี้วีจิเข้าโรงเรียนแล้ว เราตรวจ ATK กันทุกวันอาทิตย์กับวันพุธวันอาทิตย์ส่งผลให้คุณครูก่อนเพราะวันจันทร์จะต้องไปโรงเรียน
อืม
ค่ะ
วันพุธกลางสัปดาห์ตรวจ ATK แล้วก็วันพฤหัสไปโรงเรียนวีจิก็ต้องตรวจด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับเรื่องของการไปโรงเรียนที่ที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นในการเปิดเทอมซึ่ง
ค่ะ
ผมเองมีความจำเป็นที่ เราเป็นคุณพ่อของน้องวีจิแต่เราอ่ะก็ต้องคอยดูแลความปลอดภัยให้กับลูกๆหลานๆของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่โรงเรียนอนุบาลด้วย
อืม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ผมก็จะเรียนในส่วนของผมเหมือนกันว่า เวลาที่ผมไปทำงานทุกที่ ผมก็ตรวจ ATK ทุกครั้งก็มีประวัติของการสวอปไม่ว่าจะเป็นช่องวันหรือว่าจะเป็น จี เอ็ม ยี่สิบห้า หรือว่าทุกที่
อืมอืม
เราก็ต้องตรวจสวอปก่อนถูกไหมครับ
อืม
ตอนนี้คุณติ๊กเขาก็ส่งข้อความมาหาพี่เลี้ยงประมาณว่า ถ้าจะเอาแฟร์พี่เลี้ยงก็หรือหรือที่ปรึกษาทางกฎหมายหรือใครที่จะมาเจอเขาก็ต้องส่งส่งผล เอ ที เค ให้เขาด้วยสิ
อืม
ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องอะครับ
อ
เพราะว่าผมืผมเป็นผู้ปกครองวีจีครับ
ม
ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ผมต้องไปอัดคุยแซ่บโชว์ผมก็ต้องให้พี่ขวัญให้พี่ส้มให้พี่ทีมพี่พีเคบูมส่งผลเอที
อืม อ่ะจริง
เค ให้พี่หนุ่มเหรอ
จริงจริงจริง
ค่ะ
หรือหรือหรือว่าพี่หนุ่มแค่เดินทางไปก่อนชั่วโมงนึงเพื่อไปให้ทางเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลมาสวอปด้านล่างตึกแล้วพอได้ผลตรวจอีกครึ่งชั่วโมงพี่หนุ่มถึงขึ้นไปอัดรายการ
อืม
มันควรจะต้องเป็นยังไงล่ะครับ
ค่ะ
อ่ะเข้าใจแล้วคุณหนุ่ม
ครับ นี่นี่คือที่มานี่คือที่มาของสิ่งที่ที่ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของเอ่อถ้าคุณติ๊กไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจ
คุณหนุ่ม
เอ ที เค ผมก็อยากจะบอกว่าผมให้ความสำคัญครับ
อ่ะโอเคงั้นเท่านั้นอ่ะอันนี้เข้าใจแล้วว่าทางฝ่ายภรรยาก็รู้สึกว่าจะมาจะมาเจ้าจี้เจ้าทำไมเพราะว่า
ค่ะ อืม อา จะมาสติ๊กอะไรกับการตรวจ
จริง
เอ ทีเค
อ่า
ๆไม่ใช่ครับจริงๆก็คือว่าจริงๆแล้วคือว่าก็ตรวจผลตรวจมาก็เจอลูกจบแล้วครับเพราะเราก็รู้แล้วว่าวันนี้ต้องวีจิต้องไม่เจอคุณแม่เขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ฮะคราวนี้พอส่ง voice mail มาให้เยอะกลับมาให้พี่เลี้ยงเนี่ย
เข้าใจแล้ว
พี่เลี้ยงเขาไม่รู้จะทำยังไงฮะ
อืมพี่เลี้ยงเขาก็เป็นคนนอกอะเนาะ
เข้าใจแล้ว
เป็นคนอื่น
คุณหนุ่มงั้นถามหน่อยได้ไหมเนี่ย
ครับ
เรื่องเนี้ยคือมันคือเราแยกทางกับภรรยามาสองปีแล้วเนี่ยถามได้ไหมแบบสั้นๆเลยณตอนเนี้ยเราให้อภัยภรรยาเราหรือยัง
ครับ ครับ เอ่อ
อดีตอดีตภรรยา
ผม ผมพูดตรงๆนะฮะผมจะใช้คำว่าให้อภัยไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้แบบโอ้โหวิเศษวิโสอะไรที่มาให้อภัยคนอื่นหรอกครับแต่เพียงแต่ว่าผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไปสนใจเรื่องราวอะไรชีวิตของเขาอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าผมเองก็ต้องจัดการเรื่องลูกไปโรงเรียนเรื่องงานของตัวเอง
ค่ะ
ครับแล้วก็ดูแลแม่ที่อายุมากแล้วครับ
ค่ะ
อืมอ้าวอ๋อใช่คุณหนุ่มเขาอยู่กับคุณแม่อายุเยอะด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องโควิดถึงแม้จะช่วงสุดท้ายของโควิดก็ตาม
ใช่ๆถูกต้อง ใช่อะ แต่ว่าเรื่องของการตรวจ
ครับ
เอ ที เค เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยกำลังแบบว่า โอ้โฮ หลายคนสนใจมาก ๆ เลย คืออยู่ ๆ มันกลายเป็น drama แบบว่าคือเรื่องใหญ่เลย
อ่า
นั่นก็คือจะโยงไปถึงการฟ้องร้องในเรื่องของสิทธิ์ของการดูแลลูกด้วยใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
เอ่อผมผมไม่ทราบว่าเขาจะไปฟ้องร้องเพราะมันไม่ได้มีชื่อผมอยู่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าผมแค่ให้ที่ปรึกษาทางกฎหมายแค่เช็คว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับรูปเนี่ยเป็นรูปวีจีนะครับ
อืม
ตรงแอคเคาท์อ่ะ
ค่ะ
แล้วไปขึ้นคำว่า fuck off
อืม
มันเป็นคำแปลที่หยาบคายมากนะครับ
อ่าใช่
ค่ะ
แล้วก็อีกประโยคนึงที่ยาวๆว่าเป็นคำหยาบอะฮะ แต่แม่นั้นน่ะเป็นลูกผมนะครับ
อ
อื
มเข้าใจแล้ว
ม
แต่แต่แต่ผมก็เลยคิดว่าผมไม่รู้เขาจะฟ้องใครหรือฟ้องไม่ฟ้องใครแต่ผมอ่ะมีสิทธิ์ที่เป็นคนที่เป็นผู้ปกครองและดูแลวีจิแต่เพียงผู้เดียว
อืม
อืม
ตามเอกสารที่เคยเซ็นไว้ในใบหย่า
อืม
ค่ะ
โดยที่คุณติ๊กก็เป็นคนเซ็นเองไม่มีใครบังคับ
อืม
ค่ะ
ผมผมก็ทำหน้าที่ตามที่ผมเซ็นหนังสือเอาไว้
เข้าใจ
ทุกอย่างทุกประการ
ค่ะ
หนุ่มอยากจะให้เอาจริงนะเรื่องนี้อยากให้จบยังไง
อยากให้จบยังไง ก็ไม่จบยังไงครับก็คือว่าผมก็สงสารพี่เลี้ยงว่าว่าเขาอะไม่ไม่ไม่ได้มีหน้าที่อะไรแล้วอย่างผมก็เป็นผู้ปกครองลูกอะ
อืม
แล้วมันแค่เรื่อง เอ ที เค คุณก็ส่งผล เอ ที เค มันอีกอะไร
อืม
แล้วแล้วอย่างนี้มันจะทำยังไงในเมื่อหนึ่งคุณแม่ที่บ้านก็อายุมากวีจิก็ยังเล็กห้าขวบถึงมีวัคซีน ในขณะเดียวกันเราห่วงลูกตัวเราเองต้องห่วงลูกของคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นที่ต้องมีอนุบาลด้วย
อืมเข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจ
เนาะ
อ่ะ เอาอย่างนี้คุณหนุ่ม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติคุยแซ่บโชว์ในบ่ายวันนี้นะ แล้วก็หวังว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเบาลง
ค่ะ
น่าจะเบาลงนะ คุณหนุ่มขอบคุณมากนะ
ผมผมกราบขอบพระคุณพี่ทีเคแล้วก็พี่บูมแล้วก็พี่ส้มพี่ขวัญพี่พีมและทีมงานคุยแซ่บโชว์ครับที่ให้โอกาสผมขอบพระคุณมากที่สละเวลาครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ได้เลยครับ
ครับ
ขอบคุณหนุ่มบ๊ายบายขอให้เรื่องนี้
ขอบคุณนะคะพี่
ครับครับ
จบได้ดีๆเบาๆ
หนุ่ม
ครับ
เบาๆ
ใช
ผมครั่บครับ
เบาๆ
บางทีมันเป็น
อ่ะ
ครับ
เรื่องเล็ก ๆ นะคะ
บูมแขก
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
ให้ลูกมีคนรัก คนเมตตา ให้ลูกโด่งดัง
ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย